สวัสดีค่ะ เมย์จากร้านแว่นตายูนิมหาชัยนะคะ คลิปนี้เมย์จะพาทุกท่านไปบริหารกล้ามเนื้อตาด้วยตนเองง่าย ๆ ค่ะ จะมีอะไรไปรับฟังพร้อมๆกันเลย หลายท่านใช้สายตานาน อยู่กับหน้าจอมือถือ หน้าจอคอมพิวเตอร์ หรืออ่านหนังสือเป็นระยะเวลานานทำให้รู้สึกเมื่อยล้าเพลียตาหรือตามัว โฟกัสไม่ชัด การบริหารกล้ามเนื้อตาจะช่วยให้กล้ามเนื้อตาแข็งแรงขึ้น และลดอาการตาล้าได้ค่ะ วิธีฝึกง่าย ๆนะคะ ที่ทำได้ตนเองคือ หนึ่ง. กระพริบตาช้าๆ หลับตาแน่น สองถึงสาม วินาที แล้วลืมตาทำซ้ำกัน สิบ ครั้ง เพื่อลดอาการตาแห้งและกระตุ้นน้ำตาธรรมชาติค่ะ และ สอง มองใกล้ไปไกล ถือปากกาหรือนิ้วโป้ง ห่างจากตาประมาณ สามสิบ เซนติเมตร มองที่นิ้วและเปลี่ยนไปมองวัตถุไกลๆ เช่น กำแพง หรือหน้าต่าง ทำสลับกันอย่างนี้ สิบถึงสิบห้า รอบค่ะ เพื่อช่วยบริหารการโฟกัส ป้องกันตาล้าเมื่อคุณใช้ระยะคอมพิวเตอร์ และ สาม กวาดตากว้าง ให้คุณกรอกตาช้าๆ ตามเข็มนาฬิกาเป็นวงกลม ห้า รอบ แล้วหมุนทวนเข็มนาฬิกาอีก ห้า รอบค่ะ เพื่อความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้อตา และ สี่ กด ยี่สิบทับยี่สิบทับยี่สิบ ค่ะ ทุก ยี่สิบ นาทีให้คุณพักสายตามองไปที่วัตถุไกล ยี่สิบ ฟุตประมาณ หก เมตร นาน ยี่สิบ นาทีค่ะ เพื่อลดอาการเมื่อยตาในคนที่ทำงานหน้าจอ ประโยชน์ที่คุณจะได้สำหรับการบริหารกล้ามเนื้อตานะคะ คือลดอาการเมื่อยล้าและตาแห้งจากการใช้งานนานๆค่ะ และช่วยให้กล้ามเนื้อตาแข็งแรงขึ้น โฟกัสได้ดีขึ้น ลดโอกาสปวดศีรษะจากการใช้สายตาหนัก และส่งเสริมการไหลเวียนของโลหิต รอบดวงตาทำให้ดูสดใสขึ้นค่ะ เทคนิคนี้ง่ายๆใช่ไหมคะ ทุกท่านอย่าลืมนำกลับไปใช้กันนะคะ และท่านใดอยากปรึกษาปัญหาสายตา หรืออยากตรวจเช็คสายตานะคะ มาที่สาขาได้เลยค่ะ ร้านแว่นตายูนิอยู่ที่มหาชัยซอยบ้านเช่านะคะ หากใครเดินทางมาไม่ถูกสามารถ inbox สอบถามได้เลยค่ะ